สวัสดีครับ หมูทดลองครับวันนี้วันที่ สิบหก ตุลานะครับผมเดี๋ยวจะต้องไปบางพระครับผมชลบุรีนะครับผม นัดไว้ เที่ยงนะครับ จะออกจากที่นี่สักเก้าโมงครับผม ตอนนี้ยังไม่ได้ออกข้างนอกนะครับ พอดีผมต้องเปลี่ยนคือเอารถ เอารถพี่ชายของผมเข้าในซอง แล้วก็ผมผมต้อง เอารถออกมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะต้องขนของ ดูสิครับของ <laughs> เต็มไปหมดเลยครับ เดี๋ยวให้ดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวถอยก่อน อันดับแรกเลยก็คือของนะครับ อันนี้คือ <laughs> มีคอมอยู่ในนี้ด้วย แล้วก็มีอุปกรณ์อะไรต่างๆ ที่จะต้องไปเทสวันนี้ อยู่ในนี้ อันนี้กระเป๋าประจำนะครับ แล้วก็ข้างหลังครับ ข้างหลังมีไม้ม็อบนะครับ แล้วก็ของอุปกรณ์ที่จะต้องเอาไปวันนี้ ครับ นี่ก็ของ อันนี้ก็ของ ซื้อไว้เมื่อวาน แล้วก็มีอีกกล่องหนึ่งอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ทีวีครับผม เดี๋ยวต้องขนมา ได้เวลาแล้วครับผม เดี๋ยวจะเดินทางไป ชลบุรีครับ
สร้างภาพ
สวัสดีครับ วันนี้มามอบนะครับ พอดีมีคอมเมนต์มาว่าอยากได้สองอันนะครับ น้องก๊อฟนะครับน้องก๊อฟครับ
ครับผมครับ ของผมอ่ะ
ตอนนี้นะครับ มาติด ยู บี ซี แล้วก็ มีติด อินเทอร์เน็ตนะครับ จาก True นะครับ
ว่ามันไม่ค่อย ดำตัดไม่ถึงเล็กเลย
อันนี้ True นี้เป็นไฟเบอร์หรือว่าไงครับ
เป็นเคเบิล
เคเบิลธรรมดาใช่ไหมครับ
ไฟเบอร์ยังเข้ามาไม่ถึง
เออดีว่ะอย่างนั้นก็ อย่างนี้ไอ้พวก สาม บี บี ก็ยังไม่เป็นไฟเบอร์ใช่ไหม
ต้องไฟเนี่ย
ยังใช่ไหม
มันเสียก้อน
โอเค รับทราบ เดี๋ยวลอง test นะครับ ตอนนี้สี่โมงแล้วนะครับผม เอ่อ True True มาติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตู้เย็นก็มาติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ก็ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับผม สักพักหนึ่งน่าจะได้กลับนะครับ น่าจะนะ ตอนนี้กี่โมงไม่ทราบนะครับ เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม น่าจะเปิดเป็น ไม่ทางการนะครับ เปิดไปก่อน เดี๋ยวกลับกรุงเทพแล้วครับ ให้ดูวิวก่อนนะครับ อืม ตกตกตก ที่ มีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi นะครับ มี True นะครับ True Vision นะครับผม มีเครื่องเล่น ดี วี ดี แล้วก็ ดี วี ดี ทั้งหลายครับ อันนี้ไปข้างบนนะครับ เป็นห้องนอน เห็นแล้วมั้ง นะครับ เหลือแค่มุ้งลวดนะครับ เดี๋ยวมาทำอาทิตย์หน้าต่อครับผม วันนี้เดี๋ยวผมลาไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับ กับหมูทดลองครับ ไปไปไซโยนาระ ตอนนี้ทุ่มครึ่งแล้วนะครับผม มากินข้าวที่ ไม่เห็นว่ะ ตรงนี้เป็นทะเลครับ ครับ ตอนเย็นๆน่าจะสวยนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ สามสิบสามซีฟู้ดครับผม อันนี้ไม่เห็นนะครับ ซีฟู้ดเขา ใช้ได้ครับ